ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งของรายการและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะเสนอ
อร่อยมาก
ภูมิใจที่มาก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 ที่อยากจะเสนอครับผม
อาหาร ถูกต้องครับ
ครับ
ขนมฝรั่งกุฎีจีน
ครับ
พูดแล้วมันใจนี่มันวืบขึ้นมาจริงๆขนมันลุกทั่วเลยนี่ไม่ได้พูดเล่นบ้านผมตั้งแต่สมัยเด็กๆผมจำได้เมื่อ
ขนลุกเลย ครับ
เอาละบอกความจริงเลยก็ได้นะ
แต่
50-60 ปีที่แล้วล่ะครับ
<laughs>
เราจะมีขนมอย่างนี้วางไว้
ตอนนั้น 20ตอนนั้นสัก15 ขวบ
โอ้ยก็ล่อไป75ตอนนี้ก็ล่อไป75จริงๆฮะมีจริงๆแล้วก็กินกันมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพราะกุฎีจีนมีมา150
โอ้
ปีแล้วครับ
โอ้
ขนมฝรั่งกุฎีจีนวันนี้จะมาสอนท่านทำเป็นสูตรร้านนี้ชื่อร้านธนูสิงห์เป็นความเก่าแก่สุดๆร้านหนึ่งในการทำขนมประเภทนี้ของประเทศไทย
ครับ ครับ
ถ้าท่านอยากจะมีอาชีพไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในส่วนไหนของประเทศ ถ้าท่านได้สูตรนี้ไป
ค่ะ
ท่านเอ้ย
อืม
ความอร่อยมันจะกลับมาสู่ประเทศของเราอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อยากจะพูดว่าของดีๆของเราเคยมีแล้วค่อยๆหายค่อยๆหายไป
เออใช่
หายไปจริงๆนะครับท่านผู้ชมรายการนี้ตั้งใจเอาของที่ดีที่สุดของประเทศนี้กลับมาวันนี้ไปติดต่อเขาเขากรุณา
อืม ขอบคุณครับ
เขาให้มา ขนมฝรั่งกุฎีจีนจากร้านธนูสิงห์ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณทีปกรณ์สุดจิตจูนจากร้านธนูสิงห์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจมากครับขอบคุณมากๆนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม เป็นปัจจุบันผมเป็นทายาทรุ่นที่5ของร้านครับ
รุ่นที่ 5 ครับรุ่นที่5ท่านผู้ชมมาออกรายการเรายังไม่เคยมีเลยรุ่นที่5
โอ้โห
ครับ
ไม่เคยจริงๆ150 ปีใช่ไหม
ครับสืบทอดสูตรมาเนี่ยในสายตระกูลเนี่ยน่าจะสัก150 ปีได้แล้วครับ
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ มันเท่อะ150 ปี
เท่เท่
มันเท่มากตระกูลของเราเท่าไหร่นะ
หนู20 ปีครับผม
เศร้าจริงตระกูลสั้นมากเลย
สั้นมาก
ครับผม
นี่ ท่านผู้ชมครับเราจะมาดูกันว่าเขาทำยังไงก่อนที่ ไอ้เสื้อเหลืองนี่จะขโมยกินหมดเลยนะครับ
ขโมย
ร้านอยู่ตรงไหนร้านธนูสิงห์
ร้านอยู่ในชุมชนกุฎีจีนเองเลยนะครับชุมชนกุฎีจีนเป็นชุมชนเก่าแก่ซึ่งอยู่เชิงสะพานพุทธฝั่งธนบุรีนะครับตรงข้ามกับปากคลองตลาดครับผม
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะดึงชุมชนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ให้ยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วจะรักษาและคงความเป็นโบราณ
ครับ
ครับผม
อย่างนั้นอยู่
ครับ
ครับ
ต่อไปเนี่ยผมว่าไม่นานนะเพราะว่าชุมชนเขาค่อนข้างจะเข้มแข็งกำลัง
ครับ
พยายามทำให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ใช่
ครับ
แต่
ใช่
วันนี้จะสอนท่านทำนะฮะ ขนมฝรั่งกุฎีจีนชมพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับนี่คือที่ร้านนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ทำนะครับก็
ครับ
มีไม่มากนะครับครับผมก็จะมี
ไม่มากครับผม
ไข่เป็ดแป้งสาลีแล้วก็น้ำตาลทรายอันนี้ไข่เป็ด
เราเริ่มต้นจาก
นะครับไข่เป็ดเนี่ยจะต้องเป็นเป็ดบกด้วยนะครับ
เป็นเป็ดบก
ครับไม่เอาเป็ดไร้ทุ่งนะครับแล้วก็เราใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาวแล้วก็เทน้ำตาลทรายลงไปผสมนะครับต่อการตีหนึ่งครั้งเนี่ยไข่จะใช้ประมาณ40
ครับ ครับ
ฟองนะครับน้ำตาลประมาณ
และน้ำตาลทราย
2.5 กิโล นะครับ
ไข่ 40 ฟอง
ครับ
น้ำตาล 2.5 กิโล
ครับแล้วก็ตีเครื่องประมาณ8-10
ตี
นาทีนะครับ
8 ถึง 10 นาทีตีเครื่อง
แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นฟู
นี่
นะครับครับนี่มันเริ่มขึ้นฟูได้ที่แล้วทีแรกที่ตีเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองๆแต่พอตอนขึ้นฟูได้ที่เนี่ยมันจะออกเป็นเนื้อครีมขาวเลยขาวนวลใช่ครับ
นี่ อ่าฮะ อย่างนี้เลย แล้วใส่อะไรลงไปอีก
อันนี้ใส่แป้งสาลีครับแป้งสาลีก่อนที่จะเอามาใช้เนี่ยเราต้องร่อนก่อนครับหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม ร่อนให้สะอาดซะก่อน
ใช่ครับให้ตัวเนื้อแป้งนี่มันโปร่งด้วย
แป้งสาลีเราใช้เท่าไหร่ครับ
แป้งสาลีเนี่ยต่อหนึ่งเตาที่เราทำนะครับจะใช้ประมาณ 1.2 กิโล
1.2 กิโลจากเมื่อกี้
ครับแล้วก็อันนี้ก็คือเราเอาแป้งสาลีเนี่ยโรยลงไปบนเนื้อไข่กับน้ำตาลซึ่งตีเข้ากันแล้วนะครับแล้วก็เอาไม้พายเนี่ยค่อยๆตะล่อมนะครับแล้ววิธีคนก็คือเราจะไม่คนสวนทางกันถ้าคนสวนทางกันเนื้อขนมจะยุบตัว
ครับ แล้วค่อยๆ อ่าฮะ ครับผม
ครับแล้วก็ค่อยๆใส่แป้งสาลีลงไปค่อยใส่
ให้มันครบ 1.2 กิโลนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็คนทางเดียวกันตลอด
ครับแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งอันนี้ก็คือเรา warm เตาให้ร้อนรอก่อนนะครับแล้วก็นำพิมพ์เนี่ยลงไป
ครับ ครับผม
warm ให้ร้อนด้วยนะครับแล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืช
ครับ
นะครับพิมพ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นพิมพ์เนื้อทองเหลืองซึ่งเราใช้ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ
โบราณเป็นพิมพ์โบราณพิมพ์ทองเหลือง
แล้วก็ตัว ในเตาเนี่ยเราก็ใช้กรวดนะครับเป็นตัวที่ช่วยกระจายความร้อนในเตาอันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ
ครับ ครับผม
นะครับ มาประยุกต์ใช้กับเตาของเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็คือมีหน้ามีลูกเกดนะครับชิ้นฟักเชื่อมนะครับแล้วก็ลูกพลับมีความหมายทั้งหมดเลยนะครับชิ้นฟักเชื่อมเนี่ยคนจีนเชื่อว่าถ้าคุณเอาไปไหว้แล้วก็เอามาทานเนี่ยจะ
ครับ หน้า
ให้คุณอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับลูกพลับก็คือ
ครับ
แทนความเฮงนะครับลูกเกดแทนความสุขภาพดีโรยหน้าด้วยน้ำตาลทรายที่เห็นอยู่นะครับ
ครับครับ
ก็น้ำตาลทรายก็มีความหมายด้วยนะครับก็คือให้คุณมั่งมีนับไม่ถ้วนเหมือนเกล็ดน้ำตาลท้ราย
โอ โหดีจังเลย
ครับ
กินแล้วมีค่าด้วยได้ทั้งกำลังงานและยังมีความรู้สึกที่ดีๆด้วยทางด้านจิตใจด้วย
ครับ ใช่ครับ
อบนานเท่าไหร่ครับ
อบนานประมาณ20 นาทีครับ
20 นาที
สีจะออกมาเป็นสีเท่ากันหมดเลยเหลืองทองนะครับแล้วก็เอาครีมเนี่ยคีบขึ้นมาแล้วก็เคาะเขาออกมาจากพิมพ์นะครับแล้วก็เดี๋ยววางให้มันคลายร้อนนิดนึงก็รับประทานได้เลยพร้อมกับ
อ่ะฮะ ครับ ครับ ฮะ เป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ครับ
ขนมฝรั่งกุฎีจีนครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ออกทีวีนะฮะที่บอกสูตรกันอย่างนี้
ครับผม
คือออกทีวีนะเคยออกอยู่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าครั้งแรกที่เราบอกสูตรกันละเอียดขนาดนี้อย่างนี้150
ครับ
ปีที่ทางตระกูลทำมารุ่นที่ 5 วันนี้ออกไปสู่สาธารณะบอกด้วยความหวังดีว่านี่แหละที่เขาเรียกกันว่าขนมฝรั่งกุฎีจีนถ้าท่านจะทำอาชีพท่านเห็นแล้วไข่ที่ว่านี้เป็นไข่เป็ด
ครับ
ซึ่งเป็นไข่เป็ด
เป็ดบก
เป็ดบกคำว่า
ครับทานเฉพาะพวก ข้าวโพดปลายข้าวทานพวกธัญพืชนะครับไข่ข้างในจะไม่คาว
ครับ ไม่ใช่เป็ดไล่ทุ่ง
ไม่ใช่เป็ดไล่ทุ่งไม่ใช่เป็ดพวกกินหอยกินปลากินอะไรไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่อันนั้นจะคาวครับ
ไข่ข้างในมันจะคาวไม่เหมาะเอามาทำขนม
ใช่ครับ
ครับ
เอาไปทำอาหารน่ะได้แต่ว่าถ้าเป็นไข่อย่างนั้นเอามาทำขนมมันจะคาว
ใช่
เพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเขาจึงใช้เป็ดบก เมื่อใช้ไข่นี้40 ฟองจะใช้น้ำตาลทราย
2.5 กิโลครับ
2.5 กิโลนะครับเอามาตีรวมกันใช้เครื่องตี
ใช่ครับใช้เครื่องตี
ใช้เวลาประมาณ
เวลาประมาณ8-10 นาทีครับ
8-10 นาทีเมื่อตีเสร็จเรียบร้อยแป้งที่นำมาใช้เป็นแป้
แป้งสาลีครับ
งสาลีร่อนมาให้สะอาดเรียบร้อยซะก่อนแป้งสาลีจากส่วนผสมที่บอกเมื่อสักครู่นี้ใช้แป้งสาลี
ครับผม
1.2 กิโลกรัม
ใช่ครับตอนหนึ่งเตาที่เราทำครับผม
ต่อ1 เตาที่ทำนี้ค่อยๆใส่ลงไปคนทางเดียวกันตลอด
ใช่ครับ
คนทางเดียวกันตลอดใส่แป้งลงไปพอมันนั่นปุ๊บก็คนให้มันลงไปข้างล่างใส่ลงไปอีกคนคนคนจนมันเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
จึงค่อยเอาไปอบ
ครับผม
ตอนนี้เวลาอบถ้าท่านไม่มีเตาอย่างนั้นก็คงต้องหาเตาอบซึ่งมีอุณหภูมิมันประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าในชั้นหินเนี่ยคือเนื้อขนมแบบโบราณเนี่ยนะครับมันไม่มีผงฟูไม่มียีสต์ในการช่วยฟูดังนั้นเนื้อมันจะแน่นเราต้องการอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับในชั้นหินเนี่ย300 องศาเซลเซียส
300 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นจะเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงมากเพราะมันไม่มีผงฟูช่วยมันต้องการความร้อนที่ดันเต็มๆและมันเป็นความเนียบนุ่มที่อบอยู่อย่างนั้นประมาณ
ครับ 300 องศาเซลเซียส ครับผม ครับใช่ครับ ประมาณ20 นาที
20 นาทีท่านผู้ชมออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้
สวยมากอ่ะ
คือข้างนอกนี่จะกรอบหมดเลยเพราะว่าโรยด้วยน้ำตาลทรายด้วย
ครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยของขนมฝรั่งกุฎีจีนคือมีความกรอบนอกและข้างในแน่นนุ่มครับ
จริงๆครับนี่มันกรอบอย่างที่เห็นนี้เลยและข้างใน แน่นนุ่ม
นุ่ม
มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่รู้จะพูดยังไงส่วนรสชาติท่านผู้ชม ไม่มีที่ติขออนุญาตเลยนะครับผมจะให้
หนู ขออนุญาต
เชิญด้านนู้นเลยฮะ
แผนกชิม
หนูไม่ทานดีกว่าครับ
อ๋อไม่ทาน
<laughs> ครับผม
ไม่ทานเลยครับ
ทำไมอ่ะคุณโก้
อ่ะไม่ทาน
มาบอกเลยไม่ทานเพราะอะไรครับ
อิ่มแล้ว
เล่
กินไปเรื่อยเรื่อย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วกี่อันละกี่อัน
ก่อน เข้ารายการ2 อัน เมื่อกี้ที่ระหว่างอธิบายเนี่ย
มือก็ล้วงไป
สอง
อีก2 อัน
อีกสองอัน
คือหนูรู้สึกว่า หนูไม่กินดีกว่า
ท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรจะอร่อยเท่านี้แล้ว
อร่อยมาก
อ๋อแล้ว
เนี่ย
ไม่เหม็นด้วย
ไม่ เราต้องเวลารับประทานผมแนะนำนะจะต้องบิให้ดีอย่าให้ขาดส่วนหนึ่งส่วนใดคุณต้องทั้งข้างบนข้างล่างและตรงกลาง
หอมหอม
ครับ
ใช่ใช่
อย่าบางคนอย่าขี้โกงเอาเฉพาะขอบขอบกิน
หนูกินขอบอย่างเดียว
ข้างในแล้วจะไม่อร่อยขี้โกง
นี่ไอ้ขี้โกงใช่ไอ้นี่ขี้โกง
ต้องแบบนี้เป็นชิ้นเป็นอัน
ใช่ แล้วท่านผู้ชมนะมีกาแฟนะกาแฟนมอ่ะกาแฟนมอ่ะ
ก็ดำก็ได้โอ้โห
โอ้โห นี่สักอันสักหน่อยนะ
เนอะ
ไม่มีอะไรจะประเสริฐเท่า
กินไม่ค่อยเป็นครับผม
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
<laughs> กินแต่ขอบมันกินไม่ค่อยเป็นกินแต่ขอบ
เสียดายของกินตรงนั้นหมดเลย
เป็นไงคุณอ๋อ
มันหอมมากแล้วไม่เหม็นคาวไข่ด้วยแล้วก็ ตัวหน้าเขาอะ พอเคี้ยวปุ๊บเรามีน้ำตาลทรายเป็นเพื่อนมันจะกรอบๆแล้วกินแบบพี่ณวัฒน์บอก
พูดดี พูดดี
ครบทั้ง3ชิ้นนะฮะ
ต้องสามชั้นให้ครบ
มันจะพอดีมากเลยแล้วถ้าได้กาแฟดำอีกสักหน่อยเอ้ยน้องกาแฟดำหน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวบอกนิดนึงก่อนนะฮะหน้าเนี่ยเป็นความหมายที่ดีมากเลยนะครับที่เมื่อกี้คุณธิปกรบอกว่าฟักให้ความรู้สึกว่า
อันนี้คือให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อยู่ร่มเย็นนะ
ร่มเย็น
ครับ
ฮะเมื่อทานที่หน้าเขาเป็นหน้าฟักนะครับแล้วก็
ลูกพลับแทนความโชคดีครับเฮง
แทนความโชคดีนะครับที่เขาใส่ลงไปลูกเกด
ครับ นี่คือให้สุขภาพดี
สุขภาพ
ให้สุขภาพดีเห็นไหมฮะมันเป็น
ครับ
สุขภาพ
ความหมายที่ดีหมด
ครับ
น้ำตาล
เลยนะครับน้ำตาลที่
น้ำตาล
น้ำตาลก็คือให้มั่งมีนับไม่ถ้วนเหมือนเกล็ดน้ำตาลทราย
โรย มั่งมีนับไม่ถ้วน
ครับ
ทั้งหมดนี้พอทำออกมาปั๊บ
ครับ เชิญครับคุณธิปกรครับ
คนที่ได้เลยก็คือคนขายครับเพราะขายดิบขายดีก็มั่งมีมีความสุขเพราะมันอร่อย
ใช่ฮะ
แต่มันอร่อยจริง
มาก
สังคมกุฎีจีนยังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับและเข้มแข็งและโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับและที่สำคัญที่สุดวันนี้ขนมฝรั่งกุฎีจีนมาที่นี่แล้ว
ครับ
ครับ
คือ
วันนี้
หนูอยากจะพูดตรงนี้นึงครับผม
ครับ
ครับผม
อะไรก็ดีครับวัฒนธรรมหรือว่าอะไรเราควรจะอนุรักษ์ไว้แต่ว่า
แต่ ว่าเวลากินเหลือ
หน้าขนมน้อยไปนิดนึงครับผม
คุณเป็นคนเลวมากเลยนะครับ
อัน
เล่
เอาคุณผู้ชมดูดิทำมานิดเดียวเองแล้วใครกินอิ่มอ่ะ หน้าขนมน้อยมากดูดิ3 อันกับของหนูกันเลย
ท่านผู้ชมครับชมนี่นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านธนูสิงห์ขอขอบคุณคุณทีปกรขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดหวังว่านี่จะเป็นอะไรดีๆในชีวิตของท่านอีกอย่างหนึ่งอาชีพที่ดีแน่นอนครับ อย่าลืมกันแล้วกันนะครับว่าเขาตั้งใจขนาดไหน150 ปีเขาเอามาให้ไปตั้งใจทำเถอะครับ
ครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
เราอยากจะมารุ่งทางด้านนำแตงกวาหรือแตงล้านเนี่ยนะครับมาทำเป็นใบไม้
แตงกวา
จริงๆถ้าเราค่อยๆใช้ความบรรจงนะคุณผู้ชม
ว่า
นี่ได้จริงๆนะ
ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยเราค่อยๆบรรจงค่อยๆ
เขาได้ ใช้ได้ใช้ได้
ได้จริงๆนะดูดิ
ครับผมไม่รู้เขาได้มาจากในถาดนี้แล้วก็ทำเองได้
ใช่ใช่เขาหยิบมาเขาหยิบจากในถาดมา
<laughs> มันดีไปเลย
ต้มมะฝาดครับ ของหายากฮะต้มมะฝาด
หวานแล้วก็เปรี้ยว
กินทุกวันกินไม่ไหวเพราะเครื่องเทศมันจัดมากมันจะอิลานะฮะเฮ้อิลานะฮะเฮ้
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม1 2 3
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนกัน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน